สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับรถไถซิ่ง M&M ครับผมครับวันนี้พาชมรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวมาจากบางเลนครับผมครับ มาเกี่ยวอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีครับวันนี้เกี่ยวน้ำครับพี่น้องครับ น้ำไหลช่วงนี้ โอ้รถเพิ่นเงียบขนาดพี่น้อง เช็คระบบมาเต็มที่เลยครับ รถเกี่ยงอะไรครับ สเปครถมอเตอร์ไซค์หัวไปเลยครับพี่น้องครับไอ้ล่มล่มกับแห้ง ไอ้พามาชมรถเกี่ยวครับ เปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วครับผม รถเกี่ยวมาจากบางเลนครับ ไอ้ทายโยบ้านเบงครับตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้มางานมาพอพอดีครับเลยมาแวะไทย ให้พี่น้องได้ชมครับ ให้พี่น้องทางช่อง YouTube ได้ชมน้ำกันครับ อันนี้เขาอาจจะบางๆอย่างหน่อยครับบ่ค่อยมีเขามาเลยเพราะว่า ถึงน้ำท่วมมากครับ อ่าบรรยากาศเก็บเกี่ยวครับพี่น้องกันนะหอมกลิ่นเฟี้ยงครับ เฟี้ยงหอมๆเลยครับผม เอ้ย คันแบบ บ่คันบ่ใหญ่บ่น้อยครับพอดีพอดีคันนี้ เสียงรอบเครื่องก็บ่ได้เร่งแรงครับ อุ้มอุ้มน่าจะสองตันครับผม ครับ มีน้ำเกี่ยวจักหน่อยครับพี่น้อง เออ พอได้มีน้ำเลี้ยงแท็ก เกี่ยวนิ่มๆง่ายๆเลยครับ คนขับเป็นได้ใจเย็นครับพี่น้อง อ้าว ครับ อ่า จบคลิปนี้ก็สิลงไว้เพียงเท่านี้ครับ เหลืออีก โอ้ บางอย่างหลายไร่เลยครับ เกี่ยว นี่ก็สิจะจอง อะไรกำลังข้าม ข้ามกันแท้ครับ ไปแล้ว เอาถ่ายพี่น้องเบิ่งยาวๆครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งฟังบินนำกันครับ อ่า เสียงรถนิ่มขนาด นะครับพี่น้อง อีกคันหนึ่งก็อยู่นี่ครับ ไอ้ อันนี้อำนวยการช่างกำลัง อ่า เทเข้าครับ เดินเข้าอยู่ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งบ่ บ่ทราบ บ่ทราบยี่ห้อ บ่ทราบบริษัทครับ กำลังเดิน ก็สิจบเพียง จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่ครับ เบิ่งอำนวยการช่างเทเข้า เอาพี่น้องครับ กดไลค์กดติดตามครับ เดี๋ยวมีคลิปมีรถเกี่ยวรถไถลงเรื่อยๆเบิ่งครับผมครับ สวัสดีครับ